แอน เจมส์จิรีวิว 3 ข้อดีที่มีแฟนเด็กที่ฟังแล้วอยากจะเป็นอมตะขึ้นมาทันที ประกบคู่กันลงจอเป็นครั้งแรกสำหรับนางเอกรุ่นใหญ่แอน ทองประสม และพระเอกรุ่นน้องสุดฮอตเจมส์ จิรายุทำเอาแฟนๆแห่กันเชียร์เป็นคู่จิ้นต่างวัย แถมเปิดโมเมนต์ฉากเลิฟซีนฟินๆ และยังบอกข้อดีของการมีแฟนเด็ก และแฟนผู้ใหญ่ต่างกันอย่างไร นางเอกรุ่นใหญ่แอน ทองประสมเผยว่ากว่าจะเล่นละครให้คนดูเชื่อว่าก็ใช้เวลาเยอะเหมือนกัน ก็จะจับมือกันกับเจมส์ว่าเราตั้งใจทำให้ดี เพื่อที่จะได้ให้คนดูเชื่อในความรักของเราให้ได้มากที่สุด ความรู้สึกที่มีแฟนเด็กคือดีมากๆค่ะ ขนาดแอนมีปลอมๆยังดีเลยรีวิวการมีแฟนเด็กคือ1กลิ่นไม่เหมือนกันนะคะ กลิ่นเด็กจะบางกว่ากอดเด็กจะมีพลังงานเบาสบาย กลิ่นผู้ใหญ่กอดผู้ใหญ่ก็จะอบอุ่นหนาแน่น 2. ความสดใสของเขาเป็นเหมือนแสงสว่างที่มีความกระชุ่มกระชวย แต่อย่าหาสาระนะคะ คือไม่มี 3. เด็กรุ่นใหม่ต้องคบไวเพราะตอนนี้โลกเป็นยุคใหม่โลกออนไลน์เยอะมาก เดี๋ยวเราจะตามโลกไม่ทัน ส่วนตัวคิดว่าความรักไม่มีกรอบ แต่ก่อนเราลงควรกลัวไปเอง เมื่อไหร่ที่เรารักกันจริง จริงใจต่อกัน รักทุกชนิดก็เกิดขึ้นได้ไม่ว่าจะต่างเพศต่างวัยสำหรับฉากเลิฟซีนก็เริ่มมีเยอะขึ้นเรื่อยๆสำหรับละครเรื่องนี้อยากให้รอชมกัน